โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมช่อง AHLEXTH ตามเกม Zone4 Extreme ของเราเช่นเคยนะครับผมเซิร์ฟช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นครับเขียวอี คนเลิกเล่นกันไปเยอะมากเลยนะครับ M ตกเหลือ M ละ60 บาทนะทุกคนตอนนี้ผมเพิ่งซื้อฉลามมาเมื่อไม่กี่วันนะก่อนที่เน็ตหอผมเน็ตจะเล่นไม่ได้นะผมซื้อฉลามมาตัวละ 2M นะอันนี้มือนี้ผมซื้อมา 6M นะครับส่วนรองเท้าฉลามซื้อมา 10M นะครับเพิ่งซื้อไปเลย M ราคาตกไม่รู้ฉลามราคาตกหรือเปล่านะแต่เมื่อกี้เห็นคนโข่งรับ ฉลามตัวละ 1.8M น่าจะสูงสุดไม่รู้ว่าราคาสูงสุดหรือเปล่านะครับน้องอินตอนนี้ก็ประมาณนี้เหมือนเดิมเน็ตหอผม 4 วันแล้วเล่นไม่ได้นะทุกคนคลิปนี้ผมจะมารีวิวเป็นเซตนี้นะครับเซตนี้เลยมาดูกันว่าเดี๋ยวขอใส่หมวกหน่อยแล้วกันมันจะโหดหรือเปล่านะครับสำหรับเซต ProWrestling Suit นะครับบวก hit gift แล้วก็ special อย่างละ65เนาะอันนี้ผมก็ยัดสเกลเลย <laughs> ยัดแก้วสกายกับแก้วม่วงเข้าไปนะครับแก้วฟ้าแก้วม่วงเข้าไปโอเคเพื่อรับแสงเฉยๆนะ status ก็ประมาณนี้นะฮิต1,000ครับ special 995ครับเลือด 9,300 SP 4,099 นะครับ critical 30 crit damage 56.4 ครับประมาณนี้ skill ผมอัปเกรดขึ้นมาแล้วจากผมที่ผมตีบวก8แตกนะเหลือบวก6ใช่ไหมผมก็ซื้อบวก7มาเลยครับ2.5M ซื้อบวก7มาเลยครับใครอยากได้ skill บวก6นะ50 บาทแล้วเอาผนึกมาเอง50 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขอส่องดูแป๊บหนึ่งนะทุกคนว่าราคาฉลามราคาพวกเซ็ตอะไรเงี้ยมันเหลือราคาเท่าไหร่นะผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะก่อนจะไปเล่น PVP ครับทุกคนเอาหน่อย ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะเน็ตโทรศัพท์นะเนี่ย กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว คนเลิกเล่นเยอะมากต้องกลับมาเช็คเรตติ้งกันหน่อยนะครับว่า PVP เราจะสู้ คนที่เลิกเล่นไปเนี่ยน่าจะมีผู้เล่นใหม่นะผมว่านะ <laughs> เซตเราสู้ใครไม่ได้ไงเราเลยไม่ลงเลย PVP ผมเลยไม่ค่อยทำ PVP นะผมก็พยายามเก็บตังค์ซื้อเซตฉลามอยู่จะทำกลับมาทำ PVP นะครับแต่ว่ายังได้แค่มือกับเท้านะครับในมือเท้าได้ฮิต 1,200 นะครับแล้วก็ special 900 กว่านะครับแต่คนเลิกเล่นไปเยอะมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอส่องดูของแป๊บนึงนะทุกคนอันดับแรกเลยตัวอักษรโอ้โหดูดิ โอเคทุกคน ผมไม่แปลกใจเลยแม่งทำไมคนเลิกเล่นคนทยอยขายของกันเยอะ โอ้โหเพิ่งอัดคลิปได้4 นาทีเกมเด้งครับ ชิบหายถึงไหนแล้ววะ ไอเซต ProWrestling เนี่ยผมซื้อมาในราคาทั้งหมดนะรวมๆประมาณ3 ล้านนะประมาณ 3M รวมซื้อตัวอักษรแล้วก็เงินที่มันใช้แลก800,000นะทุกคนรวมๆ 3M ดูราคาตอนนี้ครับโอ้ตกไปเยอะเลยนะขนาดราคา M ตกนะเนี่ย ตัว Z ซื้อมาตัวละประมาณ100,000ประมาณ 50,000 เอ้ยประมาณ100,000 70,000 80,000อะไรเงี้ยนะตอนผมซื้ออ่ะตัว Z ยังแพงอยู่นะตัว Z ยังแสนราคาเป็นแสนอยู่ส่วนตัวอื่นราคาตกตัว N น่าจะราคานี้แหละผมซื้อแต่ตัว O กับเลข4อ่ะคือราคาลงเรื่อยๆเลยนะตัว O กับเลข4ราคาตกเรื่อยๆเลยนะครับที่เหลือราคายังถือว่าปกติอ่ะเดี๋ยวมาดูฉลามแป๊บหนึ่งฉลามก็ราคาเท่าเดิมนะผมซื้อจากส่องเลยนะผมไม่ได้รับนะเพราะว่าผมคงรับแล้ว 1.9M ไม่มีคนขายผมก็เลยกดซื้อจากส่องเลยแล้วก็ มือฉลามผมซื้อมาบวก6 อ17นะครับแล้วก็แถมลูกแก้วนะ6ล้าน 6M นะครับกระเป๋าฉลาม4ล้าน9ถูกจังวะกระเป๋าฉลามมือตอนนี้ผมว่าผมได้ราคามาถูกอยู่นะเนี่ยได้ลูกแก้วเหลืองด้วยนะได้ลูกแก้วเหลืองแล้วก็บวก6อ17นะครับถือว่าราคาถูกอยู่นะ 6M นะครับเพราะว่าฉลาม5ตัวมันก็ประมาณ 10M แล้วอะส่วนรองเท้าตอนนี้มีขายถูกสุดก็นี่เลยครับ9ล้าน7ถูกสุดนะน่าจะใช่นะน่าจะถูกสุดแล้วมั้ง9ล้าน7นะถูกรองเท้าฉลามนะใช่ครับราคาถูกสุดแล้ววันนั้นผมหาไม่มีเลยมีแต่10ล้าน up นะ11ล้านอะไรเงี้ยผมก็เลยจัดฉลามเลยมันมีขายในซองอะฉลามตัวละล้าน9 1,950,000อยู่3ตัวนะครับแล้วก็ 2M 2ตัวผมก็เลยดึงมาไปแลกเอารองเท้าฉลามมานะครับแล้วก็ซื้อแก้วบวก10สีส้มมาใส่นะครับประมาณนี้ทุกคนนะของผมไม่รู้ว่าราคามันตกไปอะไรยังไงบ้างนะผมว่าราคาน่าจะลงหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวทุกคนไปดูกัน PVP ครับเซต ProWrestling เรา PVP คนเล่นน้อยมากโอ้โหเขียวเลยเหรอ No Boss 3 นาทีเฮ้ยผมลืมดูราคาชิโนบิว่ะ ชิโนบิมันไปถึงไหนแล้วอะ ราคาตอนนี้จากราคาเกือบแสนไม่รู้ว่าราคาตกแล้วหรือยังนะ อ่ะมาเล่น PVP ดูกันทุกคน status ก็ให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วเนาะ skill ก็ตามนี้แหละทุกคนผมไม่ได้เล่น PVP นานมากครับทุกคน โอเค นี่ไง หลบแล้วจับ เรียบร้อยตุย เตะ เอ้าจะเตะตัวนอน ไปเตะตัว boxing ไอ้ตัวนี้ก็แรงอยู่เหมือนกันนะนินจาเหรอน่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะนินจาเนี่ย เอ้ามือไปโดนคิวห่าเอ้ยอุ้ยโทษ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  โทษเพื่อนโทษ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  ไม่เห็นไม่เห็น ตุยโอ้โห W โคตรแรงนินจาไม่ต้องใช้อันอื่นแล้วมั้ง ไม่ต้องใช้อันอื่นแล้วมั้ง อุ้ยเดี๋ยวนะ double ทีเดียวตายเหรอ เฮ้ยแรงจังวะ ไอ้เหี้ย double ทีเดียวตาย เฮ้ยเกินนะ double ทีเดียวตายเลยเหรอยังงงอยู่ อะไรกันครับนี่ ไปดิ แรงจังวะ <laughs> double ไปดิโอ้โห double double โคตรเบา <laughs> มีเกราะมีเกราะเราถอยก่อน โอ้โห สวยเพื่อน อุ้ยบวก9เลยเหรอตัวนี้ นี่ไง นี่ไง เอ้ยไม่ได้เหรอ โอ้นินจาโคตรแรงไอสัตว์ skill บอกไหนวะเมื่อกี้ผมไม่ดู แรงมากนินจา นินจาโคตรแรงอ่ะนินจามัน nerf วันที่17ใช่ไหม17 17 18วะเห็นบอกว่าจะ nerf นะ เห็นว่าจะ nerf นะนินจาแต่ไม่รู้ว่าจะ nerf วันไหนผมจำไม่ได้น่าจะ17-18 กรกฎาคมนี้แหละนะครับอีกประมาณ2วันนี้แหละวัน2วันนี้แหละ มีแต่คนแรงๆนะนินจายังไม่ปรับนะทุกคนนินจา อีกประมาณวัน2วันนะน่าจะปรับ อันนี้ก็นินจา ทำเพื่อนเราทำไมล่ะ นินจาแรงจริงนะเอาจริง โอเคเราก็แรงอยู่ <laughs> พี่ก็แรงอยู่นะน้อง ไม่ได้โห W เรียบร้อยเอา ตกก่อนเอาแล้วกูลุกขึ้นมาทำไมเพื่อ หลบแบบดิจิตอล หลบรอกล่อง หลบรอกล่อง SP หลบรอกล่อง SP ไม่ใช่ SP ดิ HP นี่ไงมาแล้ว โอเค โอ้ไม่มี โอเคตุย โคตรแรงอะบอกเลย มีไอ้นี่ด้วยนะ มีไฟมันมีไฟ โอเค เรียบร้อย ไม่ต้อง double แล้วเพื่อน double ไม่ตาย double เบา นี่ไง E มาดิผมไม่ตายว่ะมันยังเตะต่อได้ เลือดเหลือเท่าขี้ตาหมาครับทุกคน <laughs> โอ้โหเรียบร้อย นี่ไง double ไปดิ ผมไม่ตายครับ โหเรียบร้อยครับแบบนี้ โอ้โคตรแรงอ่ะนินจาโกงจริง ไม่ต้องถึงบวก7มั้งนะครับบวก5ก็น่าจะตายแล้วแหละผมดูทรงอ่ะ หลบเก่งจังเอ้าผมได้ E แล้วนี่หว่าทำไมผมไม่ใช้ E วะอุตส่าห์เปิดถุงมือโอเคจบ ชนะครับผม50-29นะคิวฝั่งผมโคตรเอา ตาแรก ProWrestling ใส่หมวกโจรสลัดเราก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ไม่เล่นนานมากนะโอ้ 2-3 อาทิตย์ได้อะกลับไปดูในช่องผมเลยผมไม่ได้ทำคลิป PVP เลยนะครับปกติผมจะเล่น PVP ก็ต่อเมื่อผมทำคลิปนะครับ <laughs> ทุกอย่างนะครับ ผมจะเล่น Zone4 ก็ต่อเมื่อผมทำคลิปนะครับถ้าเล่นเนี่ยเอาเป็นว่ายืนเฉยๆใน town อ่ะนั่นแหละคือเล่นของผมแล้วนะยืนใน town เฉยๆ login เฉยๆแล้วก็จะลงดันเล่นจริงๆอ่ะคือทำคลิปนะครับนอกนั้นคือไม่ได้เล่นเลยมาดูอีกทีนึงครับทุกคนเซต ProWrestling เรา โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โหโดนลุมโดนลุม เดี๋ยวไอ้สองตัวนี้จำชื่อไว้ก่อนเมื่อกี้มันลุมผม ชิบหายแล้วมันคิว มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนโอ้โหไม่สตันอีก ผมไม่เอาตัวนี้ ผมจะเอาตัวนี้ตัวนี้มันลุมผมเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แขนฝังหุ่นอีกตัวอีกตัวไอตัวนี้ไอตัวนี้จำเสื้อได้เสื้อเหมือนกันเนี่ย ไปไหนเพื่อน อุ้ยโดนเฉยเหรอโคตรไกล ไกลเกิน อุ้ยเฮียเอ้ย <laughs> อีไม่ได้ดูเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวเราหลบแบบดิจิตอลไปก่อน โอ้โหเรียบร้อยเลย กดเพิ่มเลือดเฉย โดนเด้งโดนเด้งแบบสายฟ้าแลบ โอ้โหทำไมไม่จับทีมวะเอ้ยสวยเพื่อน เออเจอ กระเด็นกระดอน นินจาอีกแล้วเหรอ โอ้โหโอ้โหดูดิคนนั้นน่ะมันอยู่อ่ะนินจาตายเลยอ่ะ เตะมันเพื่อน นี่ไง มาดิ คนนี้มันจะอีคนนี้มันจะอีมันรอรวมนี่ไงโดน โอ้โห จังหวะกดลงดีพอดี โอ้โห หลบเก่งจังเพื่อน อือฮะ เมื่อกี้เพื่อนจะทีมนะกูไปกดคิวเพื่อนน่าจะด่าพ่อกูแล้วเมื่อกี้ <laughs> อเล็กมันหิวไงมันหิวคิวไง อีเพื่อนผมทำไมเรา โอ้โหเรียบร้อยกรรมตามสนอง ลุมมัน ลุมมัน โอ้โหโอ้โหสายฟ้านี่หว่าไม่เห็น โอ้โหโดนอีก โอ้ยแย่งเพื่อนไปหนึ่ง <laughs> โอเค นี่แน่นี่แน่ ฝั่งนู้นออกไปหนึ่งคนแล้วนะ จะจบแล้วอีกตั้ง1 นาที รีบออกกันจัง คนเล่นน้อยจริงแหละนะปกติตอนนั้นผมเข้ามาเล่นนะผมว่าจะทำคลิปนี่แหละผมเข้ามาเล่นสู้ใครไม่ได้เลยเว้ยแม่งมีแต่ปลาฉลามเต็มห้องอ่ะคิดดู ปลาฉลามโคตรเยอะอ่ะ แล้วตอนนั้นผมใส่แค่เซ็ตล็อกเกอร์ไง โอ้ดูดินินจาแรงมากเลือดขึ้นหลอดทุยลิ้นพันเลือดครึ่งหลอดนะเมื่อกี้เพื่อนเตะทีเดียวตายนะ เอามันสายฟ้าผมไม่ใช่หรอทำไมมันช็อตเพื่อนอ่ะ หรืออะไรยังไงเมื่อกี้ หลบไปหนึ่ง ฟาดไปหนึ่งโอ้ไม่ติดสตันอีกแล้วโอเค โอ้โหอีสวนกัน3คน <laughs> นินจาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเอาจริงนะทั้งห้องเกือบนินจาหมดเลยนะ ทีมเราชนะอีกแล้วเหรอเอาเรื่องเกินจะติดต่อกัน2ครั้งนะครับ9-11กูอยู่อันดับโลของทีมเลยนี่หว่า <laughs> ถ้าฝึกทุกวันเว้ยมันเก่งอยู่แล้วเอ้ยมันเซน power นี่หว่าใช่ไหมเซนนี้ ใช่เว้ยใช่ ProWrestling Suit เหมือนกัน โคตรเท่มีหนวดด้วยโอเคครับผมทุกคนมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ2ตาพอไม่ต้องมีอะไรมากมายสำหรับ ProWrestling ของเราเซตนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะ ก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากมายนะมันรีวิวว่ามันแรงหรือเปล่าแค่นั้นมันใช้พอใช้ได้แหละนะครับก็ตอนนี้ไม่น่าจะถึง 3M นะแต่ผมซื้อมารวมๆนะรวมตัวอักษรนะครับประมาณ 3M นะแต่ถ้าเอาตอนนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมลองเจี่ยงบให้ดูเลยตัว O นะครับตัว O 20 ตัว 20 ตัวก็ 46,000 เห็นไหมตอนนั้นผมซื้อมา20 ตัว 90,000 มั้ง 98,000 นะ เกือบ 100,000 นะ นี่ก็ราคาใกล้ๆเคียงกันนะเลข4ตัวก็ตัว O กับเลข4เนี่ย20 ตัวก็ประมาณ100,000นะ100,000โอ้โหตัว E โคตรถูกเลย 4,000 นะครับ 4,000 100,000 เป็น 180,000 นะตัว N ราคาสูงอยู่เนี่ย 180,000 ตัว N 15,000 ครับ 180,000 บวก 300,000 480,000 นะครับ 480,000 ตัว Z ไม่มีขายนะตอนนี้ทุกคนแต่ข่งขายนะแบบว่าน่าจะมีคนมาขายอยู่แหละลองข่งรับดูนะไม่ใช่ข่งขายลองข่งรับดูตัว Z เท่าที่จำได้ผมซื้อมาตัวละประมาณ 120K 100K 90,000 80,000 อะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่มีตัว Z ตอนนี้คือประมาณ 480,000 นะทุกคนบวกที่ใช้เงินแรกด้วย 800,000 ก็ 1,248,000 เอ้ยไม่ใช่ดิ 480,000 1,280,000 1,200,000 อ่ะประมาณ 1,200,000 1,200,000 1,300,000 รวมตัว E ด้วย20 ตัวเอ้ยไม่ใช่ตัว E ตัว Z ด้วย20 ตัวก็ผมว่าไม่น่าถึง 2M อ่ะตอนนี้น่าจะ .7 1.7 นะครับน่าจะประมาณ 1.7 1.8M นะผมว่านะอาจจะถูกกว่านั้นนะครับลองรับดูนะครับแค่20 ตัวนะอย่างละ20 ตัวนะ ZONE 4นะครับกิจกรรมนี้หมดวันที่ 25 กรกฎาคมนะอีก 9 วันอีก 9 วันนะครับสำหรับเซตนี้นะครับบวก Hit Gift Special Attack แล้วก็ Defense อย่างละ 65 นะครับทุกคนไปลองซื้อมาใช้ดูสำหรับคนงบน้อยนะลงดันไม่กี่วันก็ได้ตังค์แล้วมั้ง 2M อ่ะนะ10 ตามันก็ได้เป็นเกือบ M เกือบ M 1แล้วนะ10 ตารวมขายของนะครับนะก็ลองไปแลกมันเล่นดูนะครับหรือว่าไม่ enjoy อะไรยังไงก็ซื้อมายืนใน town เท่ๆแบบผมก็ได้นะเนี่ยยืนใน town เท่ๆเลยมาใส่หมวกไม่เท่เอาออกก็ได้นะครับ อยู่ในทางไม่ได้ซีเรียสเนี่ยอ่ะโอเคสำหรับรีวิวเซ็ต ProWrestling ของเราก็มีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมนะถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วกันนะสำหรับวันนี้เช่นเคยครับต้องขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจะว่าไปแม่งเน็ตโทรศัพท์ก็เล่นได้นี่หว่าทำไมกูไม่สมัครเน็ตโทรศัพท์ตั้งแต่ หอเน็ตหอเล่นไม่ได้ตั้งแต่วันแรกวะรอถึง4วันทำไมวะ ที่จริงนึกว่าจะแก้ไขนานแล้วนะเจ้าของหอบอกว่าเดี๋ยวให้ช่างไปดูตั้งแต่วันแรกเลยนะจนตอนเนี้ย บอกว่าช่างจะเข้ามาวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้ผมก็เลยตัดสินใจเดี๋ยววันนี้ไม่มีคลิปลงให้ทุกคนดูก็เลยตัดสินใจสมัครเน็ต32 บาท32 บาท 1 วันนะครับแล้วก็แชร์ให้ โน้ตบุ๊กเชื่อมนะครับประมาณนี้ทุกคนไปแล้วสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บๆ